สวัสดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า กินข้าวจ้า มาเด้อ กินข้าว อ่อมหยัง อ่อมเนื้อ อ่อมซี้น อ่อมเนื้อ นี่คือปะ แซ่บ อ่อมเนื้อแล้วก็ส้มตำ มาเด้อจ้า ตำใส่บักกอก เอาไว้ก่อน ค่อยไปกินดอกตอนเที่ยง กับ
แล้วก็ข้าวเที่ยง
ผักอีหยังบ่ฮู้ดอก ขมๆ แซ่บๆ ขม บ่ฮู้จักชื่อผักจ้า
จอง
อ่อมเนื้อ แซ่บ <coughs> ตำบักหุ่งยามมื้อเช้าจ้า ข้าวเช้า ข้าวเช้า บักกอกใส่นำ แซ่บๆ ส้มๆ หวานๆ หวานส้มกินแล้วมากินขม <laughs> มากินขมมัน ตำยามใดก็แซ่บยามนั้น อ่อมเนื้อใส่ผักรวมจ้ะ มีกะหล่ำ ใบอิหยังแหน่ หลายอย่างจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า เผ็ด ถืกพริกเหรอ
สตรอเบอรี่
ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า ไปเร็ว